ช่วง Home Care สนับสนุนโดย วาโก้ เอเซนต์ แอโร่ ลาคอส บี เอส ซี Cosmetology L
ครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วง Home Care กับคุณประภาสสุทธิอำนวยกูลนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูในเรื่องของประเด็นเรื่องแสงกับบ้านนะฮะย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าวันนี้รายการเรามีของดีๆมาฝากกันทุกสัปดาห์นะฮะวันนี้เป็นอภินันทนาการจาก C Education สำนักพิมพ์คุณภาพนะครับมีหนังสือดีๆมาวางจำหน่ายอยู่บนแผงหนังสือเสมอสำหรับวันนี้นี่สิ่งที่นำมาฝากกันที่อยู่ข้างหน้าผมนี่นะฮะเป็น Pocket Book ครับมงคลแห่งจีนเทพเจ้าสัญลักษณ์มงคลนะฮะก็จะพูดถึงเทพต่างๆที่ท่านรู้จักหรือว่าเคยได้ยินนะฮะเจ้าแม่กวนอิมเทพเจ้ากวนอูโป้ยเซียนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะบอกกล่าวว่าสำคัญอย่างไรนะครับเล่มหนึ่งเนี่ยรู้สึกราคาประมาณเก้าสิบบาทแต่ว่ามีให้สิบรางวัลและส่งฟรีถึงบ้านถ้าสนใจก็โทรศัพท์เข้ามานะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปดและ สอง เก้า ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด นะฮะสิบท่านแรกแล้วเดี๋ยวตอนท้ายรายการจะประกาศรายชื่อนะครับ
ครับ ครับก็มาเข้าช่วง Home Care นะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องแสงไปได้ระดับหนึ่งนะครับว่าแสงในแต่ละห้องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับห้องครัวห้องรับประทานอาหารเนี่ยแม้กระทั่งแสงภายนอกบ้านในยามค่ำคืนเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
มันจะมีมีบรรยากาศอย่างไรบ้างแต่ว่ากว่าที่มันจะมาเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณชัยวัฒน์มันมีมันมีลักษณะของแสงเนี่ยมันมาจากหลอดเนี่ยนะครับชนิดของหลอดไฟเนี่ย
อืม ต้นกำเนิดแสง
ต้นกำเนิดแสงเนี่ยมันต่างกัน
อืม
นะฮะไฟที่ไฟที่อยู่ตามอาคารด้านบนเนี่ยนะครับมันก็เป็นไฟชนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะหรือว่าไฟที่เราใช้สำหรับสร้างบรรยากาศนะฮะเช่นเอาไปซ่อนตามตามเหลือบฝ้าตามในในตู้หรือว่าในเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแสงอีกชนิดหนึ่ง
อืม ครับ
หรือว่าเป็นไฟที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้หลอดอีกชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนของหลอดแต่ละชนิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะครับหลอดชนิดแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกบ้านมีและไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเขาเรียกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นะฮะที่ผมยกตัวอย่างอันนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นภาพที่เป็นไฟที่เดี๋ยวนะฮะ อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้น่าจะใช่กว่านะครับ อันนี้เป็นไฟเขาเรียกว่าหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่อยู่ในโคมก้างปลา
ครับ อืม
อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้ในอาคารสำนักงาน
ตาม ออฟฟิศอ่า
นะฮะออฟฟิศอาคารสำนักงานเนื่องจากว่าขนาดของเจ้าโคมตัวนี้มันเท่ากับแผ่นฝ้าทีบาร์
ครับ อืม อืม
นะฮะและการโยกย้ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวก
มันก็เป็นช่องมาตรฐานเลยช่องหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์
ครับ
หลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นแบบยาวแบบนี้นะครับมันก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าหลอดชนิดกลม
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นหลอดกลมอันนี้เรา
เป็นโป๊ะ โป๊ะไฟอ่า
เป็นโป๊ะไฟนะฮะเขาเรียกว่าโคมซาลาเปา
ครับ
ที่พวกเราชอบเรียกกันนะครับเวลาไปซื้อเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าเกิดเข้าไปข้างในจะเห็นเนี่ยหลอดตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นกลม
ครับ
ทรงกลมก็คือเป็นเส้นแล้วก็ล้อมเป็นวงกลมไว้คล้ายๆกับโดนัทอย่างนั้นนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแสงที่หลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันจะมีแสงอยู่ด้วยกันสามชนิดที่เขาใช้กันอยู่ในท้องตลาดนะครับแสงชนิดแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแสง daylight หลอดชนิด daylight แสง daylight แสง
ครับ
daylight ก็คือถ้าเรานึกถึงภาพหลอดฟลูออเรสเซนต์ซึ่งชาวบ้านโดยทั่วๆไปจะเรียกว่าหลอดนีออนเนี่ยนะครับ
อ่า
แสงจะออกสีขาว
ขาวนวล
ขาวนวลเนี่ยเขาเรียกว่า
อ่า
daylight
ครับ
นะครับแสงอีกชนิดหนึ่งที่คนเขามีการผลิตขึ้นมาเมื่อก่อนนี้ไม่มีนะฮะเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าหลอดที่แสงเป็นสีสีออกแสงจันทร์เนี่ยคือหลอดออกสีเหลืองเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลอดไส้
อ่า
เป็นหลอดไส้ซะเป็นส่วนใหญ่ต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าความนิยมเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนว่าบางทีบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเวลาเราแต่งเฟอร์นิเจอร์มาสวยๆเนี่ยคุณชัยวัฒน์พอเราใส่หลอด
อืม
daylight เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลาเขาส่งส่งมาโดนไม้เนี่ยนะฮะหรือมาโดนวัสดุตกแต่งเนี่ยค่ามันลดลงทันทีเลยมันไม่ได้เสริมให้มันดูโดดเด่น
มัน มันเป็นขาวด้านใช่ไหม อ่า
ใช่ฮะมันคือมันจะทำให้บ้านทั้งหลังนั้นหรือห้องทั้งห้องนั้นมันสว่างไปหมดมันไม่
สว่างไปหมด ครับ
มันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ผลิตหลอดไฟเนี่ยเขาก็เลยพยายามพัฒนาในส่วนของหลอดพวกหลอดนีออนหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
พัฒนาให้มีแสงให้เป็นทางเลือกทั้งหมดสามชนิดนะฮะชนิดแรกที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือแสง daylight นะครับอีกชนิดหนึ่งก็คือ
ครับ
cool white cool white เนี่ยเป็นแสงเขาเรียกว่าอย่างอันนี้นะฮะหลอดประหยัดอย่างเงี้ยนะครับที่ที่เราเห็นกันในท้องตลาดอย่างเงี้ยนะครับใส่ในโคมไฟดาวไลท์นะครับตัวนี้ก็คือเหมือนกับหลอดฟลูออเรสเซนต์เช่นเดียวกันวิธีการทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่ารูปลักษณ์เขาเอามาสำหรับใช้กับโคมไฟที่มันฝังฝ้า
อ่า ครับ
นะครับหลอด cool white เนี่ยก็จะมีหลอดประหยัดเนี่ยจะมีทั้งหมด ก็คือมีแสงเวลาเราไปซื้อไฟตามตาม home ตาม home ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นกล่องหลอดไฟเนี่ยเขาจะมีกล่องเนี่ยแล้วก็ให้ติ๊กคุณชัยวัฒน์เขาจะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีขาว
อืม
เขาก็จะติ๊กบางท่านที่ไปซื้อเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งบางท่านบอกว่า แต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยไม่บางท่านไม่รู้ไปซื้อหลอดเนี่ยก็คือไปซื้อ
ครับ
เมื่อเห็นหลอดก็ซื้อเลยแต่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะซื้อหลอดชนิดไหนสีอะไร
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะดูง่ายๆก็คือถ้าเป็น cool white มันก็จะออกเป็นแสงสีเหลืองนะครับในในในข้างกล่องเนี่ยเขาจะมีให้ติ๊ก
อืม
เป็นสีเหลืองเขาเขามีติ๊กอยู่
อ๋อ เหรอฮะ
ฮะเวลาเราซื้อเนี่ยเราก็หยิบกล่องอันนั้นมา
อ๋อ แต่แต่ว่ามันก็เป็นแสงแบบ daylight ก็มีใช่ไหมฮะ
มีฮะเขาก็จะมีสาม สาม สามอย่างเลยตอนนี้ก็คือ
สามอย่างเลยอ๋อ
มีหลอดแบบ daylight แสง daylight นะครับแสง
ครับ
cool white นะครับแล้วก็แสง warm white
อ่า
สุดท้ายเนี่ยคือ warm white warm white เนี่ยง่ายๆก็คือแสงเหมือนกับหลอดไส้สมัยก่อน
อ๋อ ครับ
นะฮะเนี่ยผมมีภาพให้ดูนะฮะ
อันนี้คือหลอด
มันอาจจะเบลอนิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือหลอดแบบโบราณ
อันนี้ ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าเลิกใช้ไป เลิกใช้ไปกันเยอะดูอย่างนี้ดีกว่าน่าจะน่าจะชัดเจนกว่า
ครับอ่าจะลดการผลิตลงไป
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งกินไฟ
ใช่
นะครับสองไส้ตัวนี้นะครับเมื่อใช้ไปเป็นเวลานานๆมันขาดง่าย
ขาดง่ายครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยไม่คุ้ม
อืม
นะครับเพราะว่าหลอดหลอดหนึ่งเนี่ยคุณชัยวัฒน์เชื่อไหม
ครับ
หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้าเป็นหลอดกลมเมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูนะครับเป็นโป๊ะโคมไฟซาลาเปาเนี่ยมันประมาณสามสิบสองวัตต์
อืม อืม
นะฮะหรือถ้าเป็นหลอดยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเนี่ยนะครับสำหรับหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยกินไฟหกสิบวัตต์ นะครับแล้วก็หลอดถ้าเป็นหลอดสั้นหกสิบเซนเนี่ยกินไฟอยู่ประมาณสี่สิบอ่าประมาณอ่ายี่สิบวัตต์สี่สิบวัตต์เนี่ยนะครับ เอ่อแต่ถ้าเป็นหลอดไส้อย่างนี้นะครับคุณชัยวัฒน์บางทีหลอดหลอดหนึ่งเนี่ยกินไฟร้อยวัตต์
อืมอืมอืม
นะฮะซึ่งหลอดเล็กๆเนี่ยกินไฟร้อยวัตต์เขาถึง
โอ้แต่เวลาต่างจังหวัดงานบุญเนี่ยสว่างเลยนะ
อือฮึ
หลอดแบบนี้สว่างนะฮะ
อย่างนี้จะสว่างเขาเขาจะใช้หลอดอ่าที่มันเขาเรียกว่าหลอดคล้ายๆกับอ่าเขาเรียกหลอดจำปาหลอดที่มันเป็นดวงแบบ
อ่า ครับ
แบบแบบอ่าลูกอ่าดอกจำปีอย่างนั้นนะฮะ
อืม
มามาแขวนเนี่ยเขาเป็นแสงสีแสงจันทร์ก็คือสีสีออกเหลืองๆ
ครับ
นะครับอันนั้นจะ